ลิเวอร์พูลทุ่มสถิติ 165 ล้านปอนด์ล่าอิซัก เกฮี เสริมโหดก่อนตลาดปิด เดอะซันครับรายงานว่าลิเวอร์พูลนั้นเตรียมสร้างดีลสถิติอังกฤษมูลค่า 165 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัก ดาวยิงทีมชาติสวีเดนจากนิวคาสเซิลและมาร์ค เกฮี กัปตันทีมคริสตัลพาเลซเสริมทัพในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่ตลาดจะปิด แม้ซัมเมอร์นี้จะทุ่มไปแล้วเกือบ 300 ล้านปอนด์ในรายของอิซักครับลิเวอร์พูลพร้อมที่จะอัพข้อเสนอใหม่ที่ 130 ล้านปอนด์หลังเจ้าตัวแสดงท่าทีไม่อยากเล่นให้กับนิวคาสเซิลแล้ว ขณะที่กุนซืออย่างเอ็ดดี้ฮาวก็ไม่พร้อมใช้งานนักเตะที่หมดใจ ส่วนดีลของเกฮีครับคาดว่าจะปิดที่ราว 35 ล้านปอนด์หากทั้ง 2 ดีลนี้เกิดขึ้นจริงครับจะทำให้อาร์เนอร์ใช้งบรวมไปถึง 466 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์เดียว แต่ก็มีรายรับจากการขายนักเตะไปได้ถึง 200 ล้านปอนด์เช่นกันครับ และยังมีโอกาสได้เพิ่มจากการปล่อยคอสตาสซิมิกาสและฮาวิเอเลียตก่อนที่ตลาดจะปิด ลิเวอร์พูลจึงถูกจับตาว่าจะปิดท้ายตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยการทุบสถิติครั้งใหญ่เสริมแกร่งทั้งแนวรุกและแนวรับทันเวลาหรือไม่